นี่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนเนาะ เพราะว่าพวกเราถ่ายคลิปครั้งแรก หรือไม่ก่อนหน้านี้ถ่ายคลิปมาก่อนแล้ว แต่ว่าจะเป็นใน Roblox โอเค แล้วก็จะเป็นในสมัยเด็กๆด้วย ตอนนี้ก็จะอายุ 9 ขวบแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก็จะ 10 นี่
6ค่ะ
6 ปีหน้า 7
ใช่ค่ะ
นี่ชื่อเกดนะคะนำชื่อ ไม่บอกชื่อ จริงกับชื่อนามสกุลแล้วกัน อันนี้ก็ชื่อมารีเนาะ เรียกตามสองคนได้
ใช่ค่ะ อือฮึ
เพิ่งถ่ายคลิปครั้งแรก แต่ว่าวันนี้จะมาแกะกล่องกัน นี่ค่ะ และแล้วมีผู้ปกครองดูแลแล้วนะคะ จะมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ โอเคนะ อย่ามาแบนหนูแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน จะมาแกะกล่องแรกกันเลย อันนี้นะ อันนี้จะเป็นของเล่นอย่างเดียวนะ มารีนกรรไกรไปไหนอะนี่ไง
อืม
ได้แล้ว
จริงๆมันไม่ต้องตัดไม่ใช่เหรอ
ตัด เนี่ยมันยังไม่
นี่ล่ะ
มันขาดแล้วเนี่ย ใช่ไหมมารีน มันต้องตัดสิ ถ้าไม่ตัดแล้วเราดึงยังไงอะ <laughs> อุ้ยด้านในมีของเต็มเลย อันนี้น่ารักมากเลยอะ
โอ้ยลาบูบูเลยค่ะลาบูบู
อันนี้ลาบูบูของปลอม
ใช่ค่ะ เขาขี่มาให้
แต่ตอนนี้ทักหาพี่เอวาแล้ว ว่าจะได้ลาบูบู secret ไหม
ใช่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ
แต่น้องเราไม่ได้ทักนะ เราทักคนเดียว นี่ น่ารัก ชอบสีฟ้านะ น้องน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ น่ารักมาก มีแก้มสีชมพูด้วย ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีน้องกระรอก
ใช่ค่ะ อันนี้
แต่ตรงนี้เราไม่ได้ซื้อมาไม่ได้สั่งมาเราใช้กล่องเก่า แล้วก็เอามาใส่เองเนาะ โอเคเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้
ไม่ต้องมาบอกว่าเราชอบก๊อปอันนี้ เพราะว่าเราสั่งแล้วมันจะแพง
นะคะ มาจากฝรั่งเศสเลยค่ะ อันนี้พูดจริง
อย่ามะม่วงค่ะ <laughs> มะม่วง นี่ค่ะ จะซื้อจากวสันต์ทำให้ปากเป็นลิปมันนะ จะไม่ได้ทำให้ปากเงาแค่นิดเดียวนะ
ใช่ค่ะ อันนี้พีช
อันนี้พลีอันนี้แตงโม
อันนี้พีช ใช่
ทาให้ดูเลย
นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็กลิ่นพีชแรงมากเลย
ทาสักสองอันยิ่งดีนะ
ใช่ค่ะ แต่อันเนี้ยระวังด้วยนะคะ เป็นมะเร็งได้
ฮะมะเร็งอะไร
มะเร็ง
ไม่เป็นอย่ามามั่ว นี่ก็จะมั่วอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็ทานี้ด้วย
ต่อไป
นี่ทำให้ปากเอา
อุ้ยอันนี้น่ารักมากทุกคน
กิฟคุโรมิถ้าใครยังไม่รู้จักก็ไป ค้นหาคุโรมิได้ว่าคำคุโรมิใน
อุ้ยอัน กระจู
Google หรือ Siri ก็ได้ นี่ขาดไม่ได้เลยมี ลิปมาแล้วก็ต้องส่องกระจกกันหน่อย นี่นะโอ้มองเห็นนะ นี่ ทาปากสบายใจได้เลย
พี่อันนี้น่ารักมาก
ต่อไป สายคล้องแมส
อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นสาย คล้องคอได้ <laughs> ก็สวยอยู่
อันต่อไป หมดละ
หมดแล้วเหรอ อ๋อหมดแล้ว อันต่อไปนะ อันนี้ต้องแกะ เพราะว่า กลัวโดนนะ
ถ้าถึง2 ล้านซับแล้ว
เอาแค่พันก่อนเพราะเรายังไม่มีคนดูเลย
เดี๋ยว เอา กี่ซับดี
เอา 1,000 ก่อน
1,000 ถ้าเรา 1,000 ซับ เราจะแกะกล่องพัสดุ EP 2 ค่ะ
เราก็ไม่เราไม่ได้จะทำอย่างนั้น
My God
อันนี้ไม่ได้เป็นคนใส่เองนะเนี่ย
ใช่
น่ารักมาก
อันนี้ทุกคนโหวต
ไม่ค่อยให้ใครเลยฉันขอ <laughs> มารีเหนื่อยเลย นี่ถอนหายใจเลยถอนหายใจไง
อุ้ย อันนี้น่ารักมากทุกคน
น่ารักมากเป็น Care Bear ลูก
ลูกฝนตกนะคะ
ฝนตก น่ารักมาก
อันนี้มีไฟได้ด้วยดูดิ
เดี๋ยวนะ
มีไฟได้ด้วย
มีไฟได้ด้วยเหรอ
เออ
โอ้
เป็นมีไฟได้ ทุกคนส่งเคสมา
โอ้ เคส iPhone 14เหรอ
อันนี้ที่ อุ้ยอัน
ที่ปิดขนม
ที่ปิดขนมน่ารักมากเป็นรูป Care Bear นะคะ
โอ้กล่องดินสอ
ถ้าเปิดกันนะ คุย มีเสียง
เยอะมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะ
กล่องต่อไป
เก็บของก่อน เดี๋ยวพ่อแม่ด่า
นี่ก็เป็นอันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่เกิน
อันเนี้ยไม่รู้ทุกคนอ่ะ
บอกคำเดียวนะอันเนี้ยพี่สาวเป็นคนคิด
ใช่ค่ะ
ถ้าใครจะถามว่าอันนี้เป็นสายเลือดแท้ๆไหมก็น่าจะแท้อยู่นิดนึงนะคะเพราะว่า จะเล่าให้ฟังนะ คือโอ๊ยเกือบบาดโอ้
เดี๋ยวกันเถอะ
คือแม่ของ พี่สาวของ ใครมา ยายมา แกะพัสดุก่อน เราก็จะ แกะพัสดุให้ได้ก่อน
กินข้าวเหรอ กิน กินกับข้าวมันก็ไม่หมดนะไปกินดิกินกับข้าวอร่อยดี
ขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่า หนูขอนี้ก่อน
แม่งกินเปล่าๆมันเค็ม
ขอถ่ายคลิปก่อนได้ไหม ถ่ายคลิปครั้งแรก ปกติหนูก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครั้ง
เอาไอ้นั้นมาเล่นอีกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ที่แปะ
ที่แปะอันนี้แปะแล้ว แปะอันเก่า
ทุกคนเจอในสกุลน่ารักมากดูสิน่ารักมาก
ใส่ไว้นี้ก่อน อู้ เคส iPhone 10ป่ะ
เออจริง
iPhone มาเลย แต่นี่เป็นกระดาษ
ก็มีซอ
ข้างในมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
ทุกคนอันนี้น่ารักมาก
อัน อุ๊ยแตกไหมนะ อันนี้ก็เป็นชินจัง
เป็นเททูนะคะ
ดูบูปี้ <laughs> ตอน มันไม่ใช่แทททูไม่ใช่หรอ
อันนี้เขา
ไม่ใช่
ส่ง
โอ้
หนังมา อันนี้น่ารักมาก อุ้ยอันนี้
ดูไปแล้วมารีนเขาดูกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน่ารักมาก วิบวับวิบวับด้วย
หมดยัง
อยากให้มันทุกคนมาเห็นจริงๆกัน
มี โอ้ นี่ทุกคน นี่ มีนี้ด้วยนะคะเป็นเจลลี่ เป็นเจลลี่นะคะน่าจะเป็นรสส้มนะ
รสส้มก็รสส้มอยู่แล้วไง
น่าจะรสส้ม
ไม่ต้องน่าจะหรอกรู้อยู่แล้วนะ
ก็หมดไปแล้วนะคะนี่
หมดไปแล้วนะ
หมด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเดี๋ยวจะมาต่อ
บ๊ายบาย
EP 2อีกนะ